จะลงทุนคอนโดหรอ ลงทุนช่วงนี้สิ มันดีเหลือเกินนะอ่ะลูกบ้านอยู่ไปก่อนเขาผ่อนให้ 2 ปี หรือว่าลดเงินต้น ลดเงินดาวน์ลดราคาห้องก็มีใช่
50%
50% เลยบางที่เนาะ เรามึนงง เราซื้อทันที เราซื้อทันที
เราซื้อทันที
สวัสดีจากทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ NewbTalk จาก CondoNewb Channel เนาะ topic ที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้เป็นเรื่องราวที่เรียกว่าหลายคนคงรู้สึกได้สัมผัสได้แล้วก็เคยเห็นผ่านทางข่าวมาบ้างเนาะก็คือเรื่องของเศรษฐกิจที่มันกำลังอยู่ในช่วงขาลงของประเทศไทยจากพิษโรคระบาดโควิด -19 นั่นเอง แต่ในฐานะที่เราเป็นเพจและก็เว็บไซต์เกี่ยวกับอสังหาเนี่ยเราก็จะมาพูดถึงผลกระทบที่มีต่อวงการอสังหาแล้วกัน หลายคนที่ไปดูคอนโดในช่วงนี้ก็น่าจะเห็นแล้วว่าเหล่า developer ต่างๆเนี่ยเขาก็ได้มีการอัดโปรแข่งกันมาก
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นการแบบให้ลูกบ้านอยู่ไปก่อนเขาผ่อนให้ 2 ปี หรือว่าลดเงินต้น ลดเงินดาวน์ลดราคาห้องก็มีใช่
50%
50% เลยบางที่เนาะโปรเยอะเบอร์นี้เธอสนใจไหมสักห้องนึง
สนใจมาก แต่ก็แอบสงสัยอยู่นะว่าซื้อคอนโดช่วงเศรษฐกิจแบบเนี้ยมันดียังไงอะ
ใช่ มันดีเพราะว่าช่วงนี้เราก็เห็นเนาะบล็อกเกอร์หลายๆท่านก็ออกมาบอกกันว่าถ้าใครที่คิดจะซื้อคอนโดแล้วพร้อมเนี่ยซื้อช่วงนี้สิเป็นช่วงที่ดีมากจะลงทุนคอนโดหรอจะเริ่มต้นลงทุนคอนโดใช่ไหมลงทุนช่วงนี้สิมันดีเหลือเกินนะอ่ะที่ว่าดีเนี่ยที่เขาว่าดีกันเนี่ยมันดีอย่างไรวันนี้คอนโดนี้จะมาวิเคราะห์กันโดยเราจะจำแนกออกมาเป็นข้อๆเลยว่าไอ้ที่เขาว่าลงทุนหรือว่าซื้อคอนโดช่วงนี้เนี่ยที่มันดีเนี่ยมันดีอย่างไรจะมีเหตุผลอะไรบ้างนั้นก็ไปดูกันเลยจ้า
อืม อืม ไปดูกัน
ห้องมือหนึ่งหลุดโอนลดราคาเนี่ยมันคืออย่างนี้
อืม
เวลาจะซื้อคอนโดเนี่ยในกระบวนการซื้อคอนโดเนี่ยมันจะมีผู้ที่ไม่ว่าจะอยู่เองหรือว่าซื้อเพื่อลงทุนเนี่ยเขาก็จะไปจับจองห้องกันมาใช่ไหมระยะแรกๆเนี่ยตอนที่ตึกยังสร้างไม่เสร็จเนี่ยเขาก็จะเป็นการผ่อนเงินดาว
อือหือ
สมมติว่าราคาตึก3ล้านเขาอาจจะดาวน์สัก 200,000 เขาก็ผ่อนเงินดาวน์ผ่อนเงินดาวน์ไปเรื่อยๆปุ๊บพอถึงเวลาที่ตึกสร้างเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะต้องไปโอนห้องใช่ไหมสมมุติว่าเขาผ่อนเงินดาวน์ไปครบและ
อืม
300,000 มันก็จะต้องเหลือยอดจัดอีก2.7 ล้านถูกปะจากราคาห้อง3ล้านทีนี้พวกเหล่านักลงทุนรายย่อยๆเนี่ยหรือว่าใครก็ตามที่เจอพิษเศรษฐกิจช่วงนี้ทำให้ไปกู้ธนาคารแล้วกู้ไม่ผ่านหรือมีแนวโน้มที่ว่าตัวเองจะผ่อนไม่ไหวอ่ะเขาก็จะไม่ถือห้องและเขาจะยอมเสียเงินที่เขาผ่อนดาวมาไปเลยเพื่อที่จะไม่ต้องเป็นภาระหนี้อีก2.7 ล้านฉะนั้นเมื่อบุคคลเหล่านี้ปล่อยห้องให้หลุดโอนไปเนี่ย
อือหือ
ห้องก็จะถูกตีกลับมาที่ developer ทีนี้แหละเอา developer ก็เอาแล้วไงห้องที่เคยมีคนจับจองผ่อนเงินดาวไปกลับตีคืนมาที่โครงการเงินดาวที่ได้มามันไม่คุ้มหรอกกับค่าห้องถูกไหม
ใช่
เขาก็เลยต้องหาวิธีที่จะระบายห้องเหล่านั้นออกไปให้ได้เร็วที่สุดซึ่งวิธีการที่เขาเลือกใช้ก็คือแน่นอนลดราคาห้องบางที่ลด 50% ลดเยอะมากด้วยนะถ้าเกิดเราเข้าไปที่ Sales Gallery ให้เราถามเลยมีห้องหลุดโอนบ้างไหมคะ
อ่า
เนี่ยห้องหลุดโอนเนี่ยข้อดีคือแต่ละห้องมันจะไม่เหมือนกันนะเพราะว่าขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของเก่าเนี่ยเขาดาวมาเท่าไหร่
อื
มันเป็นวิธีที่เราจะต้องเข้าไปคุยอ่ะเขาจะไม่ได้เอามาแบบมาโจ่งครึ่มมาโจ่งแจ้งป่าวประกาศหรอกเราจะต้องเข้าไปคุยในว่าเฮ้ยมีห้องหลุดโอนไหมห้องเจ้าของเก่านี่ก็ผ่อนมาเท่าไหร่ทำเลไหนอะไรเงี้ยแต่มันก็เป็นทางเลือกที่ดีถ้าเกิดใครเป็นนักลงทุนที่พอจะมีกำลังทรัพย์หน่อยหรือใครที่พร้อมที่จะกู้พร้อมที่จะผ่อนเนี่ยไปหยิบห้องหลุดโอนเหล่านี้มาก็จะได้ห้องราคาถูกเหมือนกัน
2. Developer ออกเงินให้ช่วยลดค่าใช้จ่าย เนื่องจากโครงการที่ถึงกำหนดสร้างเสร็จในปีนี้มีจำนวนมาก และสต็อกห้องของปลายปี 62 ถึงต้นปี 63 เนี่ยก็ยังเหลืออยู่ทำให้ Developer เนี่ยแบกรับค่าใช้จ่ายต่างๆ เยอะขึ้น ฉะนั้นเราจึงเห็นโปรโมชั่นต่างๆ เช่น ลดค่าธรรมเนียมการจอง ฟรีค่าธรรมเนียมการโอนกรรมสิทธิ์ ฟรีค่าธรรมเนียมส่วนกลางคอนโด และเข้าอยู่ฟรีออกค่าผ่อนแทนผู้ซื้อค่ะ
ข้อที่ 3 ฟรีเฟอร์นิเจอร์พร้อมเข้าอยู่ โดยปกติแล้วเนี่ยคอนโดมิเนียมเนี่ยเวลาเขาจะแถมเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเขาจะแถมเป็น 2 แบบเนาะก็คือ fully fitted และก็ fully furnished ใช่ไหมแต่ณตอนนี้เนี่ยนอกจากจะไม่ต้องเลือกว่าจะเอา fully fitted หรือ fully furnished แล้วเนี่ยเขาแถมเฟอร์นิเจอร์ built in ให้ครบทั้งเซ็ตเผลอๆเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยนอกจาก air condition แล้วยังมีไมโครเวฟเครื่องซักผ้าทีวีแถมให้ทั้งหมด
ตู้เย็น
ตู้เย็นด้วยอาจจะบางโครงการจะมีตู้เย็นด้วยก็ได้ ซึ่งมันดียังไง ถ้าคนที่ซื้ออยู่เองเนี่ยก็ลากกระเป๋าปุ๊บเข้าอยู่ได้เลย ไม่ต้องเสียค่าเฟอร์นิเจอร์ค่าตกแต่งอะไรเพิ่มมากนัก หรือใครที่จะลงทุนเพื่อปล่อยเช่าอันนี้สบายเลย เพราะว่าผู้เช่าเขาขอแค่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าครบอยู่ได้เป็นพอเนี่ยเราซื้อห้องปุ๊บโครงการตกแต่งโครงการแถมเครื่องใช้ไฟฟ้ามาปุ๊บปล่อยเช่าได้ทันทีเลย
ข้อที่ 4 ซื้อต่อใบจองขายขาดทุน นอกจากการซื้อใบจองจาก Developer แล้ว การซื้อใบจองจากนักลงทุนต่างๆที่สายป่านสั้นเนี่ยก็นับว่าเป็นทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียว เพราะตัวห้องจะยังอยู่ในเงื่อนไขของ Developer ตั้งแต่ต้นทุกประการ ฉะนั้นการซื้อใบจองจากนักลงทุนที่สายป่านสั้นเนี่ยทำให้เราได้ราคาถูกลงเพราะว่าพิษเศรษฐกิจตอนนี้ แต่ถ้าเกิดเราไปซื้อช่วงที่เศรษฐกิจมันบูมอะเราก็จะได้ราคาแพงเพราะว่าเขาสามารถตั้งราคาเท่าไหร่ก็ได้
อันนี้มันเป็นหลักการของเรื่อง demand supply เนอะในช่วงนี้เนี่ยนักลงทุนที่สายปั่นสั้นเขาซื้อมาเนี่ยเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะแบบอัพราคาอะไรก็ได้อะเพราะเฮ้ยคนซื้อมันน้อย
ใช่
แต่ถ้าเกิดช่วงไหนที่เศรษฐกิจบูมมากๆอะตัวเลือกลูกค้าเขาเยอะอะใครๆก็อยากได้อะและใครๆก็มีกำลังซื้อเขาก็อัพราคาแพงกว่านี้อีกฉะนั้นตอนนี้อะเขาไม่กล้าขึ้นราคาเราก็ซื้อซะเลยจ้า แต่เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะ ไม่ใช่ว่าฟัง4ข้อเมื่อกี้แล้วจะพุ่งปรีดไปซื้อคอนโดเลยมันก็ไม่ใช่เนาะโปรโมชั่นมันล่อตาล่อใจอะจริง เราก็เป็นเหมือนกัน แต่ว่าเราก็อย่าลืมคำนึงถึงปัจจัยต่างๆ ที่จะมาพร้อมกับภาระนี้ด้วย อย่างเช่นเรื่องของการเงินการอะไรต่างๆเนาะซึ่งมันมีสิ่งที่ควรจะต้องคำนึงถึง ถ้าหากเราอยากจะซื้อคอนโดในช่วงที่เศรษฐกิจขาลงแบบนี้อยู่ประมาณสัก 4 ข้อด้วยกัน ข้อที่ 1 ความพร้อมทางด้านการเงิน อันนี้ก็เป็นข้อ basic เนาะไม่ว่าจะช่วงนี้หรือช่วงไหนการเงินก็สำคัญถูกไหม ตอนนี้เนี่ยคนที่เห็นโปรโมชั่นเยอะๆอ่ะแล้วเฮ้ยผ่อนไหวแน่ๆเลยผ่อนไหวแน่ๆให้คิดดีๆก่อนนะเพราะบางทีโปรโมชั่นมันมามันถูกจริงแต่ว่าเราอ่ะโดนมันหลอกโปรโมชั่นมันหลอกล่อเราบางคนอยากได้มากๆธนาคารก็ไม่ใช่ว่าจะปล่อยกู้ทุกคนนะจ๊ะเราต้องเตรียมตัวเหมือนกับตอนซื้อช่วงปกติเลย statement เอยเงินเข้าออกในบัญชีเอยอะไรเงี้ยต้อง make ให้ชัวร์ให้ชัดและนอกจากธนาคารจะไม่ได้ปล่อยกู้ง่ายขึ้นแล้วอ่ะช่วงเนี้ยคิดว่าน่าจะปล่อยยากขึ้นด้วยเพราะว่าแต่ละคนก็จะมีปัญหาทางการเงินเนาะก็อาจจะต้อง make statement make อะไรกันให้มันดูสวยงามหน่อยเพื่อเป็นสิ่งยืนยันว่าเราสามารถผ่อนไหวจริงๆ
2. ทำเลที่ตั้งโครงการ นอกจากราคาแล้วก่อนที่จะตัดสินใจเนี่ยเราควรดูทำเลก่อน เพราะว่าบางทีเนี่ยทำเลที่เขาเอามาจัดโปรโมชั่นเนี่ยอาจจะไม่เป็นที่นิยมหรือว่าไม่มีศักยภาพในการลงทุน
อันนี้ถ้าเกิดใครสงสัยว่ามันเป็นยังไงเนี่ยสามารถกลับไปย้อนดูคลิปที่เรารีวิวคอนโดเดอะไลน์สุขุมวิท101 ได้นะรีวิวฉบับนี้เนี่ยเรารีวิวคอนโดที่คอนโดนิวเป็นคนซื้อมาลงทุนเองเลยเรามีบอกว่าทำไมเราถึงเลือกทำเล BTS ปุณณวิถีไว้ด้วยนั่นแหละคือการเลือกทำเลให้เหมาะกับการลงทุนว่าเราเลือกยังไงเรามีวิธีการคิดยังไงว่าทำไมถึงไม่เอาทำเลอื่นๆในละแวกนั้นล่ะประมาณนี้จ้ะข้อต่อไปตำแหน่งและรูปแบบของแปลนห้องส่วนมากคอนโดที่จัดโปรโมชั่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นช่วงนี้หรือว่าช่วงปกติก็ตามอ่ะมักจะเป็นห้องที่ไม่ได้ดีมากเป็นห้องที่โดนบล็อกวิวบ้างห้องที่ติดกับบันไดหนีไฟห้องที่ติดกับห้องทิ้งขยะหรืองานระบบบ้างเราต้องเช็คให้ชัวร์นะว่าห้องที่โครงการเอามาจัดโปรให้เราคืออยู่ตำแหน่งไหนเราสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ในห้องนั้นได้ไหมห้องนั้นสามารถปล่อยเช่าหรือว่าขายต่อได้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องดูให้ดีนะไม่ใช่เห็นโปรปุ๊บพุ่งไปจองเลยไม่ดูแปลนตึกแปลนห้องอะไรก็คือแย่เหมือนกันจำนวนชั้นก็สำคัญนะบางทีอะคอนโด
ไม่ได้
high-rise ก็จริงแต่ว่าเราซื้อชั้น10อย่างเงี้ยเป็นชั้นที่ไม่ปลอดภัยนะข้างๆขึ้นตึกมาเขาเกิน10ชั้นแน่นอนเราโดนบล็อกวิวอีกอ่ะก็ต้องดูด้วยว่าในอนาคตเป็นยังไง
สุดท้ายเตรียมตัวตรวจรับห้องอย่างละเอียด การตรวจ defect เนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่เลย ห้องของทางโครงการก็ยังอยู่ในประกัน หากเราเจอจุดบกพร่องต่างๆ เราสามารถแก้ไขได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายสักบาทเดียวค่ะ
ใช่ เพราะว่าเงื่อนไขตรงนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับช่วงที่เศรษฐกิจปกติทุกอย่างเลย การตรวจ defect ต้องตรวจให้ละเอียดนะเขาให้ตรวจ2ครั้งก็ตรวจให้ครบทุกครั้งไปเลย แล้วก็เงื่อนไขการแก้ไขจุด defect ต่างๆเป็นยังไงก็อ่านให้ละเอียดด้วย แล้วก็ห้ามข้ามเด็ดขาดจุดต่างๆในห้องต่างๆนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่น อ่ะก็มีประมาณนี้เนาะสำหรับ checklist การซื้อคอนโดในช่วงเศรษฐกิจขาลงว่าเฮ้ยมันดีอย่างไรเราควรจะระวังอะไรบ้างใครที่ไปดูคอนโดช่วงนี้ก็อย่าลืมเอา checklist ของเราไปติ๊กถูกไปทำตามกันด้วยเนาะเพื่อความปลอดภัยอย่าโดน
ใช่จ้า
developer หรือโปรโมชั่นสับขาสับขาเรามึนงงเราซื้อทันทีเราซวยนะบางทีนะ
ไม่ได้ไม่ได้
สิ่งที่ซื้อมาไม่ใช่สิ่งที่เราอยากได้เคยเป็นกันถูกไหมอย่าให้มันเกิดขึ้นกับการซื้อสิ่งของใหญ่โตอย่างคอนโด เลยดีกว่า มันจะทุกข์ใจไปนานเลยทีเดียวอ่ะสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์นี้ก็อย่าลืมติดตามช่วงนี้เราจะมีคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับการซื้อคอนโด ลงทุนคอนโดในช่วงเศรษฐกิจขาลง ซึ่งเดี๋ยวมันจะมีเป็นซีรีส์ต่อกันไป คือคอนโดนิวอ่ะเพิ่งจะไปลงทุนคอนโดมาจำนวน 3 โครงการ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามีโครงการอะไรบ้าง เมื่อกี้ในคลิปโน้ตที่แนบไปอ่านแนบอีกรอบหนึ่งเป็นโครงการ The Line สุขุมวิท 101 เนาะก็เดี๋ยวเราติดตามว่าอีก
จ้ะ
2 โครงการจะมีอะไรบ้าง แล้วก็เราติดตามด้วยว่าเราจะเอาข้อมูล insight อะไรมาทำเป็น NewbTalk ให้ชมกันในตอนถัดๆไปอีกจ้ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้คอนโดนิวด้วยนะคะ บ๊ายบาย